ตัว
บรรยากาศได้คัก
ส่งมา
กินขี้หมู
กินขี้หมู
โอ
มันบ่เหม็นหลาย้ดิเนี่ย
ย
บางหนึ่งมันมีหมูขุนมันเหม็นคักอยู่
แตนแตนแตนมื้อนี้มานั่งเล่นอยู่ ฟาร์มของพ่อจูเด้อพี่น้อง
มันมุนเหมือนมันมุนเหมือนเกลียด
พูดนะ ชอปเปอร์คิดฮอดปู่จูหลายพามาหาแน่ว่าซั่นว่านอนเมบเอเลียดเบิ่งควายงามเด้มื้อนี้มานั่งโซเม้าม้อยกันซื่อๆพี่น้องจ๋ามา มายามพ่อแล้วบ่ได้มายามเป็นปีแล้ว ฮอดขวบอีหลีเนาะพ่อ
โอ้ยโดนครับ
ฮอดขวบอีหลี <laughs> ฮอดขวบปีก็ว่าได้
โดยหลีนี้อุ้ยมาตั้งแต่บักยกน้อยเกิดผู้ใดว่าสิเขามามันผดฝนตกคักมันจืด
แม่นจ้ะโทรมาตอนนั้นว่าสิมาหาบักยกน้อยนั่นล่ะ จังไดว่าฝนตกเล็งบ่มีมือหยุดมือเหียดจักเที่ย อุ้ยก็ยาก ไปน้ำกองยาวแหน่เลี้ยงควายแหน่บัดนี้ก็เลยได้มาหยองแยงยามพ่อจูแล้ว เอ้ย
มีแต่ตัวน้อยๆคือเก่าเหรอคุย
แม่อ้วนนี่บ่ บ่มีว่า สิยุบลงจักหน่อยเลยแม่อ้วนนี่ทับไปพ่อ
ทับแล้วก็ยังว่า ขาดสองหมื่นหาอยู่สองร้อยเนาะนะโอ๊ยเป็นบาทเหรอหรือ
อืม ทับตัวใดไว้จ้าเนี่ย
ก้องสยามอีกคือเก่า เอาน้ำเสียมาไล่หลอด
อืม
เศร้าแรงเศร้า หกหลอดพูดอะ
หกหลอด
ครับ ค่าหมอสองพันของอันแจ้ไปทับตัวดิแจ้ไปทับตัวสารคามแปดพันสาม
อืม จ้า
ใส่เพชรลำโขงสามพันหา
โอ
ใส่สร้างอุดรอีกสามพันกว่าดิเด้
้ พี่น้องบ่ต้องสงสัยดอกว่ามันตัวน้อยแท้อุ้ยนั่งอยู่เทิงเถียงนาเด้ออุ้ยบ่ลงไป พูดน่ะ คันมาพ่อของจริงสิว่าของจริงใหญ่กว่าช้าง
สร้างแค่
อืม จุงของงานประกวดมื้ออื่นวะพ่อ
มันขี่ฝุ่น
จุงของงานประกวดมื้ออื่นพ่อแม่พันธุ์
บ่ มันได้เสีย
<laughs> แม่อ้วนแม่อ้วนสมซื่ออีหลีเด้ลูกเราตัวใดบ่เนี่ยพ่อนี่
ผมขายแล้ว
เอ้าโอ้
ก้าวไก่เด้ลูกบิ๊กเบอร์
ก้าวไกล
ครับ เพื่อนมาเอาว่างงานก้อนปีใหม่ไหมครับ
อืม อัน
เป็นบ้าวบ้านเรือเราเดี๋ยวนี้
เป็นบ่าวบ้านเรือตัวน้อยๆมุมนั่นเด้นั่นพ่อ
น้อยๆนั่นออกมือบุญขอสากซื้อเหรียญซื้อไว้อีข้าวสากซื้ออีหลีซื้อไว้อีกันยา
บู๊ย แม่เพิ่นตัวใดเนี่ย
แม่เพิ่นชมพู่เฮียงกันอยู่นั่นล่ะ
โอ้
เผือกล่ะครับ
เอาอันนี้เอามาใหม่เป็นพ่อ
ครับเอามาตะควยนะครับเอกกูนะนครสวรรค์
อืม อันเจ้าเลี้ยงหยังก็ไม่ใหญ่เจ้าคือสิแซ่บแท้ โอ
บ่แม่นอันผมเอาเก้ลียใส่อันสิ
สิ
อ้วนเอาไหม เสาเดี๋ยวนี้เอาไหม
พุ่นเหรอได้ยินเสียงพ่อเพิ่นให้
เอาไหม
หลบไว้บ่คัน พุ่นน่ะแฟนตา
ท่วมหัวลิบ
ลูกลูกเราตัวใดบัดเนี่ยพ่อ
ลูกก็อยู่ทั้งหน้าแหละครับ
อันลูกดอนนี่เนาะ
ครับตัวกู
ตัวผู้ซื้อน้องหยังจ้านั่น
ยกสยามครับ
ยกสยามเดี๋ยวอุพาไปเบิ่งไกลๆปาดโถ หน้าเพิ่นแม่มาโพดแท้เนี่ย ปาดสูงโมเมนเมตรกว่าแล้วบ่พ่อ อันนี้อันนี้ได้จักเดือนแล้วเนี่ยพ่อ
สี่ครับ
ได้สี่เดือน ปาดสูงร้อยยี่สิบได้ดิเนี่ย
มันหอดบุย
บ่ฮอดก็ยังหน่อย
มันเติบอยู่วิทยากับว่าลูกบอกว่ามีตัวนี้แหละจ้ะ
สูงแฮงปาดเล็บไหม
เบื้องขาเป็น
เฮ้
เบื้องหน้าเบื้องเขา
ยพุ่นน่ะ อนาคตพ่อพันธุ์อีกแล้ว
ถ้าเกิดเลยคือเป็นเรื่อง
อนาคตพ่อพันธุ์อีกแล้วเนี่ยเนี่ยอืมอืม
วันมาเปล่าๆคนเดินใจ
ปาดลูกแฟนตาแม่พี่น้อง แฟนตาใส่ตัวใดไว้ก็พ่อวันหนึงหั่น
ไอ้น้ำโขงครับ
เพชรลำโขง
ครับ แค่ดาบมันประมาณร้อยหกสิบ
โอ้ว่าได้แท้
ครับ
ได้แท้แฟนตา
มันสูงครับเห็นแต่ว่าแต่สีใหญ่ก็อีสูงหน่อยแม่มัน
หัวแต่ได้ฟันแท้คู่สอง
ครับ
อันนี้สาวหน่อยตัวนี้ลูกตัวใดอีกเนี่ยพ่อเนี่ย ลูกแม่นี่บ่
สาวน้อยสาวแปดนี่ตัว
ลูกตัวนี้บ่เนี่ย
ครับลูกอังเปา
ลูกอ่างเปา
ครับ
อื
อังเปาก็สูงร้อยห้าสิบอยู่
ม อัน เราเราได้จักเดือนแล้วพ่อ
เจ็ดเดือนค้าครับ
ได้เจ็ดเดือนค่ะลูกลูกปลาปังว่าติจ้า
ครับครับ
อู้เนื้อเนื้อหนังนี่ดีแท้ว่าลูกปลาปังนี่ วันนี้พามาเบิ่งแบบใกล้ชิดอยู่ในคอกได้จ้านี่
ครับ
พ่อจูเราเว้าธุระอยู่
ว่ามันจะงามเกิดแล้วผม
ทู
พันสองแสนจะมีสู้อยู่
เฮ้ยพี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้องมาเป็นตาหักแถมาสูงแข้งแท้
ว่าจะ ไปไปขอบคุณนะ
เฮ้ย ก้อยดอนแม่นก้อยดอนตัวนี้แม่ สูงคักจ้านี่
เมื่อวานได้ไปวะ
ปาดควายดอนแม่สาวนี่แม่
วิทยาระว่างที่ละโอ้ยว่าแก่เด็กปวดแขนปวดเอวเนาะ
ขายาวเจินเทินโลด
มันทำไม
อยากเบิ่งควายงามกับมาขอกของพ่อจูได้เด้อจ้าบ้านห้วยทรายพี่พี่น้องจ้า
ว่าขันเกี่ยวเดี๋ยวจะมึงสิไปแก้ทุกรอบอยู่กูว่าต้องปวดมึงสิไปที่หนึ่งมึงว่าติดอยู่เนี่ย
เป็นอย่างเธอคืออยากเล่นน้ำฉันเนี่ยน้องซื้อหยังเนี่ยพ่อ
เอาอันวิทยาว่าสาวเดียนเหมือนกัน
สาวเดือน อื้อปากมาใหญ่ดีแท้
เดือนยาวอยู่น้ำเพลิน
ปากกะใหญ่ตีนกะม้วนดี
อยากอยู่น้ำเพลิน เป็นบ้าเราผู้หญิงตะเกีย ฟาดหัวแท้ตุ้ยหลงจีบหลงแก
<laughs>
มันใหญ่ขึ้นมาเปลี่ยนก็ไปทั้งคอแต่กี่มันก็เป็น ฮะ
<laughs> คือหอดคำเว้า
ว่าหนวดมันคืออะไร
<laughs> คือหอดคำเว้าเพิ่นเดี๋ยวนี้ เอ้
มาเบิ่งได้ยี่ตีน่ะปัดโทรศัพท์คุณ
ย หึหึหึ
เป็นได้
โอ้ดมดมดม
จับดึงขาตี มันติดมือ ต้องเอายากไปอุ้ยเดี๋ยวนี้
ใครแน่จ้ะ พูดนะ
วางฟิวขาดนี่ยากอยู่เนาะ
สวย ป๊าดเขานางไหม
กล้วยราคาเพิ่นเด้เพิ่นซื้อที่แรกมันซื้อเจ็ดแสนเพิ่นเด้
อืม
ออกลูกแล้วเพิ่นให้กันล้านสองเพิ่นก็บ่ขายนะวันนี้มันทับปฏิใส่แล้วเพิ่น
อืม
พิทยาไม่นางน้อยมาเปลี่ยน
บัดนี้ทับบ่จ้ะนี่ทับติดไป
ติดแล้วสงกรานต์ก็ออก
ติด โอ้ทับตัวใดไว้เนี่ยพ่อแม่สวยเนี่ย
เอาอัน เพิ่นน่ะนะเพิ่นมีควายผู มีควายผูสูงร้อยห้าสิบสามอยู่
อืม
วันนี้ย้ำมาแล้งมาเพิ่นเลยสอดกล้องสยามไว้คันคันออกดำก็คือลูกตัวนั้นคันออกดำคือลูกกล้องสยาม บ่ได้สัวดอก
จ้า พูดนะอุ้ยฟันก็สวยแถวะเธอสายยาสีฟันยี่ห้ออะไร ฟันขาวดีแท้
ขี้เท่ามุน
พูด <laughs> ฟันขาวขาวเปอะ โอ้ฟันควายตัวนี้ขาวสวยมากๆเลยนี่
เอามันวิ่งที่มันอวดที่ใจตัว
อือเพิ่นขี้อวด
ซีรีซีรีหันละ
สวยเด้เบิ่งดูพุ่นน่ะ
เอออีสวยอะ
คักหลายเนาะ
มาที่หลังมากินหอดหยานตัว เนาะ
อืม
เคยเห็นบ่เนาะแค่น้อยตีกันนะ มันสู่อีวันนี้แต่แก
อืม
มันน้ำขวนอย่างเดียว บัดดี้ แก่แก่เสียอีวันดึงอีนี่ไว้ไม่
ไอ้พี่น้องสมใจอยากบ่บัดที่นี่สาวอุ้ยพามาหาพ่อจูเราเด้อเดี๋ยวนี้มีอยู่ควายดอนสี่ควายดำห้าเป็นเก้าจ้า
เจ้า มันแบบ
บ่มีตัวใหญ่เลยตัวใหญ่บ่มีเลยเนี่ย
มีแต่ขอรอแค่แหละ
<laughs>
มีแต่คือหัวกบ
บ่มีตัวใหญ่เลยจ้าเนี่ย <laughs> มายามใดก็บ่เคยผิดหวังจักเทื่ออีหลีเด้
มีแต่คนเหรอจอย
อืม
คุยจอยจะเกีย คุยคุยยังสี่เหรออุ้ย มาอัปเดต
ยามมื้อเช้าพ่อไปอั่นล่ามน้ำหมู่นี่บ่คือให้กินหญ้าเกี่ยว
โอ้ยยังมือเช้าปล่อยสี่โมง
อืม
แล้วมือห้าโมง มีมือเช้าเหรอผมปล่อยแต่เช้าก่อนแปดโมงผมเอาลงไปโครงการกูละ
จ้า โอ
ไปอ่ะเมื่อวานไป้ซื้อก๋วยเตี๋ยวเลยลงไปเบิ่งหญ้ามันคือแตกงามแท้ หญ้าขนเนี่ยเคี้ยทางสิเนาะอ่อนๆไหมมันไปเลิกกิน
โอ้ยแม่น หน้าหน้าแล้งมันมักจะเป็นนั่นหน้าแล้งมันมักจะเป็นเป็นเคียยาวๆแล้วอ่อนดีดีเด้
สวย ครับเลยปลากระท่อมนะมันไหลขึ้นมันกันเงาเลิกขึ้นเลิกขึ้น
อื ม บัดนี้ ให้กินหญ้าเกี่ยวติจ้ะยามมื้อแลงบัดนี้พ่อ
ครับเข้าคอกเราก็กินน้ำกินอาหาร
โอ้
ก็กินหญ้าเกี่ยว คันเดียวซองคันบ่อิ่มสีเหลียวซองน้ำก็เอาเฟียงลงไปอีก
เออ <laughs>
หัวตำส่วนไม่ได้ละ
โอ้ยก็ว่าสิบ่เกิดมาสูงดอก <laughs>
สูงได้เปรียบ
มื้อหนึ่งอุ้ยไปล้างรถอุ้ยว่าอุ้ยก้มอยู่อุ้ยก้มบ่หวิดเนาะหัวอุ้ยฟาดกับอันขอบรถเพิ่นจนว่าหัวโนแหม
เอามือหลอดอหย่างผู้กลางหัวหวีผมฟ้าสนุกเดี๋ยวว่านู้ เบิ่งยกแต่ห้าเอายกหน่อย มันก็น้อยดอกยก
มันบ่น้อยแล้วนี่ ยกน้อยก็บ่น้อยแล้วนี่
ไว้บ้านเขาว่ามันจะได้สองปีติซ้ำ
พ่อของอุ้ยได้ปีหกเดือนสูงก็นี่ประมาณห้าเซนนี่ล่ะ <laughs> ลูกอีอุ้มอ่ะนะบักกันกี้กอกอุ้ยน่ะนะ
อันนี้สี่เดือนกับเมื่อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดสี่เดือนกับหกเมื่อ
เอาอีอุ้มเนาะ คันออกดอนก็สิเป็นลูกของหงขาว คันออกดำก็สิเป็นลูกของบักถุงเงินอุ้ยที่มันขายไปบางช่วงอัน มีนาปีกายนี่
หมอใดไม่เห็นให้
หมอพี
มันสิรักเซิงกันอยู่ดีเนาะ
อุ้ยคิดว่าอยู่คันซั่นมันบ่ขามมาฮอดสิพอปีปานนี้ดอก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เพราะว่าเสือเสืองบักยกขาวที่
แม่นบักหงขาว
โอ้เสืองบักหงขาวแล้วท่านขายบักนั้นไป
บ่ทันได้ขาย
โอ้บ่เหลียอุ้ย
ค่ะ บักอันนั้นอุ้ยขายมันอายุได้ปีหกเดือน
มันเสืองได้แต่ปีสี่เดือนพี่
ก็เลยว่าคัน
เพราะว่าว่าสิสงสัยนั่น ว่าทับบักอันหงขาวแล้ว บัดนี้มันบ่ติดบักหงขาวรอบพุ้นมันสินำนะ
อันช่วงว่ามันขึ้นบ่มันก็ขึ้นอยู่หลังจากทับหงขาวมาแล้วประมาณเดือนหนึ่งหรือสองสิเข้าสองเดือนนี่ล่ะพ่อ
มันขึ้นดิ
มันมีอาการขึ้นแต่ว่าควายน้อยไปหามันบ่ให้เขาโคมมันเดะแต่ว่ายามลงน้ำบัดคนเผลอก็เผลอแม่นบ่ นั่นล่ะอู้ก็เลยว่าคันออกดอนก็คือหงขาวคันออกดำมันก็สิเป็นบักอันนั้นล่ะ <laughs> มันเป็นไล่ๆกันอยู่นะให้ว่าอั่น คันพี่น้องถามแบ่งปันก็สิบ่ต้องได้ว่าอั่นโอ้เจ้าคือว่าเจ้าทับควายดอนมันทับสองตัวนะ <laughs> เนี่ยคือจังแฟนตานี่จังอุ้ยเห็นนั่นควายที่ว่าแม่เป็นมูล่ามาแล้วเนาะ
เป็นของกำสิ
จ้า สิบ่ออกดอนแชเด่นชัดปานนี้พ่อสิเป็น ออกนากแหม ป๊าด
เป็นผู้ใหญ่
อันนี้หยังสุดยอดเลยทรงลูกคักแท้แฟนตานี่ แฟนตาให้ลูกทั้งหมดจากตัวแล้วหือพ่อ
สอง
สองสองตัวตัวนี้เนาะตัวสามขาท้อง
ออกสู้ปีได้อุ้ย
อืม
ปีปีบางนึงหัน ปีปีบักอันบักเด่นนั่นออกสิบกันยา
จ้า
บักยกเนี่ยออกยี่สิบกันยาแหมเดือนเดียวกันนั่นแหละรุ่นกันสิบเมื่อใครมันติดตลอดแรกมันแน่งสิออกก่อนนั่น
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้สิออกพฤศจิกาอยู่
จ้า
เอามันนั่นออกลูกแล้วมันสิแปดมือหรือไงมันขึ้น
ของอุ้ยขึ้นเหมือนสุโตแต่อุ้ยบ่ได้ทับ ย้อนหยังปัจจัยหลัก <laughs>
โอ้
บ่แม่นหยังเด้อพ่อปัจจัยหลักบ่ทันได้มี
เถิกไปหน่อยเขาให้มันได้ไง
อืม
ขึ้นไปใส่ตัวใดล่ะเอาของบกคุ้มกับน้ำอยู่ดิ
อุ๊ยบ่ทันได้ไปเห็นอยู่
มันเป็นลูกเบิ่ม
อ๋ออ๋ออ๋อของไอ้พงอุ้ยทับไว้ตัวหนึ่งอุ้ยทับอีออมสินไว้
ไม่ไม่นี่แหม่
เอามาใหม่นี่บ่ทันได้เห็นแต่ว่าบักคอกแตกน่ะอุ้ยทับไว้ตัวหนึ่งแล้ว
บ่ว่าลุ้นบักข้อแตกเนี่ย
โอ้บ่ทันได้ไปเห็น
มันเปล่างามก็อย่างนี้หนาเป็นแว่นมันซื้อจากพ่อแสน
อืม
เอาเห็นกระบอกนี่แหม่ อันให้จากตัวเนี้ยสันพันเดี๋ยวเท่าบ้านแก
เอาบ่ทันได้ไปเห็นเดี๋ยวสิไปยามเลาอีกอยู่
ไปด้วย
เพราะว่าอั่น
มันเฮาเห่าจิบหงลงดีดีดีเลย
ไป ไปไปทับนำเลานั่นล่ะทับคอกแตกไว้นั่นล่ะตัวหนึ่งทับอีออมสินนั่นล่ะไว้
อีออมสินบนตัวที่สี่ที่ห้าหรือ
ออมสินคันออกบัดนี้สิเป็นตัวที่ห้าติฮึแม่นบ่
โอ้มันก่อนเป็นตายอยู่เนาะ
แม่นจ้ะมี
บ่ อีออมสินมันติดพ่อนแม่อีแฟนตาผู้เด
ประมาณนั้นล่ะจ้ะ
มันออกไล่กัน
มัน มันสิได้อยู่ประมาณหกเจ็ดปีนี่ล่ะอายุอีออมสิน
พร้อมพร้อมพร้อมแม่อีแฟนตา
จ้ะประมาณหกเจ็ดปีนี่ล่ะเพราะว่าอั่น
ลูกตัวแรกมันตัวผู้ตัวแม่
ตัวแรกคือตัวผู้จ้าพูนทรัพย์มาคำหล้ามาถุงเงิน แล้วก็มาคำแพงตัวหาคาท้อง
คำหลาขายไป
คำหล้าบ่คำหล้าอุ้ยทับไอ้ไอ้ของตาออดไอ้เทศกาลออกมาได้ตัวแม่
ออกแล้ว
จ้ะ
เอา
ตัวอั่น
มันมันไงก็แมนบ่
ตัวสูงสูงใหญ่กว่าสูงกว่าอยู่พ่อ
บ่ว่าอีคำหลาเนี่ย
แม่นจ้ะใหญ่สูงกว่าอยู่
มันดูบ่เก่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาบ่เกิดร้านที่ไงไปนี่เบิ่งมันมีลูกเนี่ยไม่ออกคอก
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าอีอั่นคำแพงน้อยนี่สิบ่สูงส่ำใหญ่ดอกสิบ่ใหญ่ส่ำใหญ่ดอกเบิ่งทรง
อันนี้แม่สองได้ผู้สองแล้ว
อันอันใด
อีออมสิน
อันอีออมสินน่ะได้ผู้สองได้แม่สองนี่ล่ะรอลุ้นหลังเมษาไปนี่ล่ะบัดนี้พ่อพฤษภาประมาณนี้ล่ะมันสิออกของไอ้พง
อันนี้ออกเมษาพอยี่ยี่สิบหกยี่สิบหกพฤษภา
อุ้ยมายืนซอรอแสแลเป็นตาฮักแท้นี่แม่
บัดนี้ยามคนมาซื้อหญ้าเด้อุ้ยเขาเจ้าแก่หญ้าขึ้นมาเนี่ยเอาไอ้ควายเจ้าคือหัวซ้ายหญ้าดีแท้ซั่นตัวนอนเสือควายผมบ่ได้ดีว่าซั่นม่างคอกใส่เลยเด้ซั่นเอามันไปตายมันนอนอยู่อย่างเสยเนาะว่า
<laughs> มันก็บ่ได้ตายหญ้าเนาะ <laughs> มัน
มันเคยเห็น
มันกินเหลือปากเหลือท้องมันอยู่นี่เบิ่งแหน่สีชมพูแม่มางามแท้นี่แหม
เอาเห็นเสียอันนี้ เวลาเสียโฆษณาของเราวะ เอาว่าแต่แขนยาวติ เสีย เสียพวกสตาร์เทคพวกอันอันนี้แหม่ ลาย
เบิ่งดูเบิ่งสามตัวเพิ่นหยอกกันดูบัดนี้ พุ่นน่ะโอ้ยหัวจุ่มกันหยอกกันบัดนี้เอา
เอาเสียงเขาเขาหันมาอุ้ย เอาเว้ย
เข้าหมด
ไว้ บ่คุยกับ
จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อุ้ยก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเฮามาเล่นมายามเว้าโน้หัวม่วนกับพ่อจูแล้วเนาะจ้านี่ก็สิได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเดี๋ยวไปพบพ้อกันได้ในคลิปใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ามื้อนี้สาวอุ้ยก็ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้าก็ขอ